ดุดันไม่เกรงใจใคร ทรูมูฟระบบเติมเงิน เน็ตแบบไม่อั้น 30 เมก 30 วัน 200 บาท แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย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  <laughs> วันนี้มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาแบบด่วนๆกับระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆ ช่วงวันที่ 10 ถึง 13 ธันวาคม 2565 ทรูมูฟ ในระบบเติมเงิน กับการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิม ซึ่งเมื่อเปิดเบอร์ใหม่มาจะต้องไม่เกิน 7 วันนะครับ แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาจะต้องไม่เกิน 7 วัน ณ วันที่ 13 ธันวาคม 2565 กับแพ็กเกจตัวนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 30 เมก 30 วัน แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย 200 บาทเท่านั้นเอง เปิดเบอร์ใหม่เหมือนที่บอกครับ เปิดเบอร์ใหม่มาไม่เกิน 7 วัน ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาไม่เกิน 7 วันนะครับ แล้วก็ การโทรฟรีก็โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วางโทร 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 ถ้าไม่มีเงินระบบจะตัดสายให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้ามีเงินระบบก็จะกินเงินกันไปยาวๆ จนกว่าเราจะวางสายหรือจนกว่าเงินจะหมดนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆไม่มีนะครับอ๋อไม่มีรหัสในการกดนะครับ จะต้องติดต่อผ่านร้านค้าเท่านั้น ซึ่งมันจะอยู่ในแอปของ True Plus ซึ่งเป็นสำหรับร้านค้าโดยเฉพาะของ ทรูมูฟ นะครับ ร้านค้า ทรูมูฟ เขาจะมีโปรที่เป็นตัว Flash Sale ตัวนี้นะครับ ความเร็ว 30 เมก 30 วันไม่อั้นไม่ลดสปีดแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะติดต่อกับร้านค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ ติดต่อผ่านร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขานะครับ สาขามะนังโทร 0826499917 สาขาควนกาหลงโทร 0987045598 แล้วก็ ติดต่อทาง LINE นะครับ sarawutcomputer ธันวาคม 2565 นี้ นะครับ ลูกค้าถ้าต้องการนะครับ ลูกค้าต้องการก็ติดต่อด่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเบอร์ใหม่มาจากที่อื่น เรามีค่าบริการเพิ่มอีก 100 บาทนะครับ หรือลูกค้า ที่เป็นเบอร์เก่าเพิ่งย้ายค่ายมานะครับ แล้วก็ลองเช็คเบอร์กันก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ในเงื่อนไขสามารถที่จะทำได้หรือไม่ เราก็จะบวกกับค่าบริการอีก 100 บาทนะครับ สำหรับผมถือว่ามันยังคุ้มอยู่นะครับ ค่าบริการ 100 บาท กับค่าเน็ตอีก 200 บาท หลังจากนั้นค่าเน็ต 200 บาทต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังคุ้มอยู่สำหรับในส่วนของ โปรโมชั่นของตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ช่วงรอบนี้ก็จะหมดเขต 13 ธันวาคม 2565 ถ้าหมดรอบนี้ก็เดี๋ยวจะต้องไปดูในช่วงของปลายเดือนอีกครั้งหนึ่งว่าจะมาหรือไม่มานะครับ ถ้ามาก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้าไม่มาก็ถือว่าเสียใจด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมาว่าหลังจากวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไปเนี่ย แต่ละเครือข่ายเขาจะยกเลิกเน็ตแบบไม่อั้น แล้วจะเปลี่ยนกลับมาใช้เน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานแทนนะครับ อันนี้คือข่าวแว่วๆออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความเป็นไปได้นะครับ ว่าเขาจะยกเลิกเน็ตแบบไม่อั้นจริงๆจังๆนะครับ แล้วก็กลับมาใช้เน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้ ข้อมูลเน็ตเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบจำกัดปริมาณเน็ตว่าเราได้เน็ตจำนวนเท่านี้ GB เราได้เน็ตจำนวนเท่านี้ GB แล้วใช้งานอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็รอวันที่ 16 ธันวาคม 2565 อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาจะปรับเปลี่ยนยกเลิกเน็ตแบบไม่อั้นออกไปจริงๆหรือไม่นะครับ แต่ณวันนี้เอาตัวนี้ก่อนนะครับ30 เมกไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย200 บาทนาน30 วันราคารวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นและก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมมานะครับอย่าให้เกิน7วันของวันที่13 ธันวาคม 2565 ถ้าเกิน7วันไปแล้วเนี่ยมันก็สมัครแพ็กเกจไม่ได้นะครับค่าบริการสำหรับ ซื้อเบอร์มาจากที่อื่นก็100 บาทนะครับแล้วก็ค่าบริการสำหรับคนที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาแล้วมันอยู่ในระบบสามารถทำได้ก็มีค่าบริการ100 บาทค่าเน็ต200 บาทรวมเป็น300 บาทครั้งแรกหลังจากนั้นก็ต่ออายุอัตโนมัตินาน180 วันเติมเงิน200 บาทระบบก็จะต่ออายุเองอัตโนมัตินะครับก็เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังโทร 0826499917 สาขาควนกาหลงโทร 0987045598 แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์สะดวกและรวดเร็วที่สุดก็คือผ่านไลน์นะครับ SARAWUTCOMPUTER มาแบบด่วนๆนะครับเพราะโปรโมชั่นก็มาแบบด่วนๆเช่นกันนะครับรายละเอียดไม่มีอะไรแตกต่างไปจากที่เดิมนะครับรายละเอียดเหมือนเดิมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่ขยายระยะเวลาจาก 10 ธันวาคม ถึง 13 ธันวาคม 2565 นี้รีบด่วนเลยก็แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ